สองหนุ่ม สมาชิกใหม่ของบ้านเรา
สมาชิกใหม่ที่เข้าใจทุกความต้องการ
จ่ายแค่นี้เองเหรอ
โดยเฉพาะเรื่องความประหยัด ใหม่ Mitsubishi Electric Mr. Slim Move i Super Inverter ที่ผสาน 2 เทคโนโลยี จนได้ค่า EER สูงกว่า ให้คุณประหยัดกว่าเพื่อทุกครอบครัว
Mitsubishi Electric.
เลือกแอร์ก็เหมือนเลือกสมาชิกเข้าบ้าน ต้องช่วยกันประหยัด
จ่ายแค่นี้เองเหรอ
เหมือน Mitsubishi Electric Mr. Slim Move i Super Inverter ใหม่ที่มีค่า EER สูงกว่า ประหยัดกว่าเพื่อทุกครอบครัว
Mitsubishi Electric.
สองหนุ่ม สมาชิกใหม่ของบ้านเรา
สมาชิกใหม่ที่เข้าใจทุกความต้องการ
จ่ายแค่นี้เองเหรอ
โดยเฉพาะเรื่องความประหยัด ใหม่ Mitsubishi Electric Mr. Slim Move i Super Inverter ที่ผสาน 2 เทคโนโลยี จนได้ค่า EER สูงกว่า ให้คุณประหยัดกว่าเพื่อทุกครอบครัว
Mitsubishi Electric.
เลือกแอร์ก็เหมือนเลือกสมาชิกเข้าบ้าน ต้องช่วยกันประหยัด
จ่ายแค่นี้เองเหรอ
เหมือน Mitsubishi Electric Mr. Slim Move i Super Inverter ใหม่ที่มีค่า EER สูงกว่า ประหยัดกว่าเพื่อทุกครอบครัว
Mitsubishi Electric.